เอออยู่ทีมอย่างนี้น่ารักหน่อย
ไม่ใช่เรานะเราก็เอาเองแหละ
โพสท่าหน่อยแล้วโพสท่าหน่อย
เดินครับเดิน
อ๋อ ยังมาไม่ถึงโทษทีนะครับเพิ่งเปิดได้เจ็ดวัน
เห็นไม่ได้ก็เจาะก็ได้
ดมข้างหน่อย ดมข้างหน่อย
เผื่อเขาอยากไม่มีชาติไทยปัก
พี่เจมส์เดลินิวนี่นะ
เราใช่
น้องถ้าคนอยุธยามาได้เชิญที่
อะไรนะ
ช่องนะโอเคบะหมี่ มาจากไหนคะนี่
ผมเคเบิลครับ
อ๋อ
ที่นี่ขายไม้เท่าไหร่ครับ
เออภาษาอังกฤษอ่ะเดี๋ยวมันก็มาเอง โอ้สวยสวยเขาออกกันวันไหนนี้
ข่าวน่าจะออก
สวัสดีครับ ผมชัยพันธ์มูลสารนะครับเจ้าของร้าน คาเฟ่ริมคลอง ที่จังหวัดตรังนะครับอพอดี ญาติแฟนเนี่ยเขาแนะนำว่ามันมีที่ตรงนึงเป็นป่าอยู่กลางเมือง แล้วก็บังเอิญก็ได้เจอกับคุณลุงท่านหนึ่งที่เขาเข้ามาที่นี่เขา ทราบว่าแกเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์คลองน้ำเจ็ด แกก็เลยอายุแกเก้าสิบเจ็ดแล้วปีนี้ แกก็เลย <coughs> ให้ข้อมูลทางเราว่าคลองนี้เป็นคลองที่มีประวัติศาสตร์ของเมืองตรังก็คือ คนจีนที่เดินทางมาจาก เรือสำเภาเนี่ยลงเรือที่ จอดเรือสำเภาที่อ่าวนะฮะแล้วก็พายเรือเล็กเพราะสมัยก่อนมันเดินเท้ายากเป็นร้อยปีที่แล้วเนี่ย คือพายเรือเล็กมาเข้ามาในคลองน้ำเจ็ดเนี่ยฮะ แล้วก็ ไปตั้ง โรงทานโรงเจศาลเจ้า คลองนี้แต่ก่อนใสนะฮะ มีกุ้งแม่น้ำมีทรัพยากรธรรมชาติเยอะมากพวกอาหารปลาต่างๆคือเป็นที่ที่ชาวบ้านใช้ จับปลาเพื่อบริโภคนะครับ ทางเราเนี่ยช่วงเช้ากลางเช้าเนี่ยก่อนเปิดร้านเนี่ยเราจะเก็บขยะที่ลอยเข้ามาทั้งหมด เพื่อเป็นดักเป็นเป็นศูนย์หน้าก่อนก่อนจะลงลงไปสู่ ทะเลนะฮะก็พยายามจะอนุรักษ์ไว้เพราะคลองนี้สมัยก่อนคุณตาท่านก็ได้เล่าต่อว่า ตรงไม้ไผ่กอตรงนู้นนะฮะก็คือเป็นใช้เป็นวิธีชักพระประจำจังหวัดตรังมานานมากแล้วแต่ตอนนี้วิธีนี้ได้หายหายไปแล้ว ใช้ชักพระตรงนี้ฮะแล้วก็เป็นที่สำหรับแข่งเรือฝึกเรือแข่งของจังหวัดตรัง ตอนนี้ประเพณีนี้ก็ได้หายไปด้วยเป็นที่น่าเสียดายมากเราฟังแล้วก็เอออยากจะเห็น อยากจะย้อนกลับไปดูก็เป็นโอเพนนะฮะคือพยายามเก็บรักษาธรรมชาติไปให้คงเดิมที่สุดไม่ไปแตะต้องนะฮะ มีหลากหลายมากครับมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มก็จะมี ชาไทยริมคลอง มีเมนูกาแฟต่างๆนะฮะให้เลือกมากมายครับแล้วโดยเฉพาะอาหารเราเนี่ยเราแบ่งเป็นซุ้มๆต่างๆ ให้ลูกค้าได้เดินเลือกได้เลยครับว่าจะทานอะไรมีทั้งของคาวของหวาน เยอะมากครับอาหารตามสั่ง ไม่ว่าจะเป็นอาหารอีสาน ก๋วยเตี๋ยวเรือ หรือว่าหมาล่าหรือว่าต่างๆ มีเป็นเป็นร้อยเมนูให้เดินเลือก แล้วก็จะมีไม่นานนี้จะมีอาหารเพิ่มขึ้นมาอีก ให้เลือกทานกันอีกหลายเจ้า เราคัดเฉพาะเจ้าที่อร่อยและเจ้าที่ดังของจังหวัดตรังมารวมกันไว้ในนี้นะฮะเพราะว่าอยากให้คนมาถึงคือเราไม่ได้เน้นถึงคนตรังอย่างเดียว เราเน้นถึงคนที่มาจากต่างจังหวัด ให้รู้ว่าเออเมืองตรังเนี่ยมีอาหารที่อร่อย มีของดีให้ทานเยอะ และราคาไม่แพงครับ
ร้านนี้เป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะ
อืมครับ
มาเป็นครั้งแรก
อืมรู้จักร้านนี้ได้ยังไง
ก็ตอนแรกพี่ชายบอกว่า เออ เนี่ยคาเฟริมคลองอะจะเปิดแล้วนะ วันนี้ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือบอกตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่ว่ายังไม่มี ยังไม่ได้ว่างมา ก็เลยวันเนี้ยว่างก็เลยได้มาค่ะ
ครับมาถึงครั้ง่แรกเนี่ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ใช ก็รู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดีนะคะ เพราะว่าคำว่าความ คาเฟในความหมายเราอะ มันจะต้องเป็นแบบว่า อ่า พื้นที่แบบประมาณว่ายังไงอะ ส่วนตัวแบบว่าเป็นคาเฟอาจจะแบบเล็ก ๆ หรือว่าอะไรอย่างงี้ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือมีการแบบว่าให้คนมาขายของ คือมันเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่
ครับ
อือ สำหรับจังหวัดตรังอะนะคะ ใช่ แล้วก็แบบว่าพอแบบมีวิว มีอะไรอย่างเงี้ย ริมคลอง อะไรอย่างงี้ มันก็แปลกใหม่มากค่ะ
ครับยิ่งรู้ว่าอยู่ในเมืองแบบนี้อีกยิ่ง
ใช่ ใช่ ๆ
มันทำให้เป็นสิ่งที่แปลกใหม่
ใช่ค่ะ ตอนแรกอะเขาก็พูดกันว่าแบบ เออ คาเฟริมคลอง ก็แบบว่าอยู่ตรงไหน จังหวัดตรัง
อืม
อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ เออ ไม่คิดว่าจะแบบอยู่ในเมืองขนาดนี้ เออ
ประทับใจไหมครับมาครั้งแรก
ประทับใจค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันกี่โมงแล้วคะ มัน มัน <tsk> อากาศมันจะต้องร้อน
เที่ยงอืม
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้นั่งอะก็ไม่ร้อนค่ะ
อืม
โอเค อากาศแบบประมาณว่า ไม่ร้อน ไม่ไม่
ครับ
ไม่มีเหงื่อ ไม่อะไรอย่างงี้ คือนั่งสบายใช
ครับ ในส่วนของเรื่องอาหารและเครื่องดื่มอะครับเป็นยังไงบ้าง
่ คือ ต อันเนี้ยสั่ง สั่งพิซซากับ อ่า เอ็นไก่มานะคะ พิซซาอร่อยค่ะ
อืม
แล้วก็เอ็นไก่ก็แบบโอเค น้ำมันไม่อมน้ำมัน อะไรอย่างงี้ โอเคดีค่ะ
อยากจะฝากอะไรไปถึงคนอื่นบ้างครับที่รู้ว่ามีร้านนี้อยู่ที่กำลังจะมาที่กำลังจะเดินทางมาที่นี่
ค่ะ ก็อยากให้มาลองนะคะ เพราะว่าแบบมันเป็นคาเฟแนวใหม่ที่มันฉีกกฎคาเฟหลาย ๆ คาเฟ อะไรอย่างเงี้ย คือบางคนอาจจะชอบแบบสไตล์ minimal บางคนอาจจะชอบสไตล์แบบว่า อ่า อลังการหรูหราไปเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบว่า เหมือนแบบอบอุ่น ให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่านั่งแบบอยู่ท่ามกลางแบบป่า ทั้ง ๆ ที่มันอยู่ในเมือง เออ อยากให้มาลองค่ะ <chuckles>